สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆจากเพจ โอเล่ Strawberry นะครับผมก็เป็นลูกอมโอเล่นะครับ ตอนนี้จัดกิจกรรมนะครับพาไปบินฟรีนะครับ ไปโซลนะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงซื้อโอลี่โอเล่นะฮะ so secret นะครับ เฉพาะขายที่เฉพาะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นนะครับผมกติการ่วมสนุกนะครับก็คือเราต้องไปซื้อโอเล่นะฮะ เป็นโอเล่ so secret นะ เฉพาะโอเล่ so secret นะฮะ ราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย ก็คือไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะครับ ก็คือซื้อฟรี ซื้อกินเองกินฟรีนะครับ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาหรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น Delivery ก็ได้ หรือว่าออนไลน์ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนนะฮะไป add ไลน์นะครับ at sign โอเล่ so secret นะครับ ผ่านอันนี้ตัวใหญ่หมดเลยนะ ผ่านไลน์พิมพ์นะครับ ตอบนะครับว่าชอบสตรอลูกอมรสไหนมากที่สุดนะฮะ แล้วก็อัปโหลดใบเสร็จนะฮะ หรือใบกำกับภาษีอย่างย่อนะครับ เพื่อรับสิทธิ์ในการลุ้นรางวัลนะฮะ โดย หนึ่ง ใบเสร็จนะครับ รับเงินหรือใบกำกับภาษีนะฮะ ถือว่าเป็น หนึ่ง สิทธิ์นะฮะ พูดได้ง่ายคือยิ่งซื้อเยอะนะครับ ก็ยิ่งยิ่งมีใบเสร็จเยอะก็ยิ่งได้สิทธิ์เยอะนะครับ หนึ่งใบเสร็จก็คือ หนึ่ง สิทธิ์ ผู้โชคดีจะต้องถ่ายรูปใบเสร็จให้ชัดเจนก่อนอัปโหลดเข้าระบบนะเพื่อรับสิทธิ์ในการลุ้นรางวัล กรุณาเก็บหลักฐานใบเสร็จที่ซื้อสินค้าตัวจริงไว้เพื่อยืนยันในการรับรางวัลนะครับ เงื่อนไขนะครับทางช่องทาง เซเว่น Delivery นะฮะหนึ่งจำกัด หนึ่ง ใบเสร็จได้ สอง สิทธิ์ลุ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อช่องทางที่เซเว่นหน้าร้านนะหนึ่งใบเสร็จ หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นนะครับ ซื้อนะครับสินค้าแล้วก็ส่งใบเสร็จตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมของปีนี้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็อย่าลืมไปซื้อโอเล่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมเขาจะจับวันจะจับออนไลน์นะแล้วก็จะจับประกาศผลออนไลน์นะฮะวันที่หนึ่งเมษายนนะฮะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะรางวัลที่หนึ่งแพ็กเกจทัวร์เกาหลีกรุงโซลห้าวันสามคืนจำนวนเจ็ดรางวัลนะฮะรางวัลละสองที่นั่งคือสิบสี่ที่นั่งเลยนะครับผมมูลค่ารางวัลละ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมที่นั่งมูลค่ารางวัลละนะ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะครับผม เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่สิ เออใช่ที่นั่งละนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งรางวัลเนี่ยน่าจะห้าหมื่นนะครับผม อ่าใช่ห้าหมื่นนะ เพราะว่าที่นั่งหนึ่งมันสองหมื่นห้าเนาะ แต่ว่าหนึ่งรางวัลมันได้สองที่นั่งก็จะเป็นรางวัลละมูลค่าห้าหมื่นนะครับ อืมวงเล็บมูลค่าที่นั่งไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะ แล้วก็รางวัลที่สองจะเป็นโอเล่เซตครบรถนะ รางวัลละสองร้อยบาทนะครับจำนวนเจ็ดสิบรางวัลนะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมก็ให้ไปดูรูปตรงนี้นะ แล้วก็จะมีแบบ ตัวการ์ตูนผู้หญิงนะที่ใส่ชุดฮันบกเนี่ยนะครับลุ้นบินไปโซลเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะถึงจะได้ไปนะครับ ถึงจะได้มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะ ตอนนี้กำลังแบบอยากไปเที่ยวต่างประเทศอยากชิงโชคนะครับ ก็ไปลุ้นได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับ ครับ ถ้าชอบข่าวสารนี้นะครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ